อาเมน ข้าพเจ้าพี่น้องสุภชัยหลีตระกูลจะมาเป็นพยานเรื่องหลักความจริงและภาคปฏิบัติของคริสตจักร ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนมาตั้งแต่เด็กๆ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็คือตามคุณแม่ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยข้าพเจ้าก็รู้ว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยก็คือเราก็จะพินาศ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คุณแม่นำพาข้าพเจ้าเนี่ยก็คือให้ข้าพเจ้าได้เชื่อพระองค์ แล้วก็นำพาข้าพเจ้าเนี่ยไปประชุมอยู่บ่อยๆ แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าไปคริสตจักร ก็ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ยังเข้าใจ คำว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือโบสถ์หรือว่าสถานที่ ก็ไม่ได้สนใจว่าคริสตจักรคืออะไรตามพระคำของพระเจ้า แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยก็ยังเห็นว่าแต่มีหลายๆคริสตจักร ก็คริสตจักรก็อาจจะตั้งชื่อตามท้องถิ่น ตั้งชื่อตามชื่อคน หรือว่าตั้งชื่อตามหลักธรรม ตอนนั้นก็คิดว่ามีหลายๆคริสตจักรก็ดี เพราะว่าเราสะดวกที่ไหนเราก็สามารถไปที่นั่นได้ ก็แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี้ย ก็ทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นหลักความจริงเกี่ยวกับคริสตจักร อย่างเช่นคริสตจักรเนี่ยก็คือชุมนุมชนที่ถูกเรียกออกมา หรือว่าคริสตจักรในฐานะที่เป็นพระกายของพระคริสต์ในเอเฟโซบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม หรือว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือเป็นคู่ครองของพระคริสต์ ในเอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบห้า หรือว่าคริสตจักรในฐานะที่เป็นบ้านของพระเจ้าในหนึ่งติโมเธียบทที่สามข้อสิบห้า หรือว่าคริสตจักรในฐานะคนใหม่เอเฟโซบทที่สองข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพเจ้ามองเห็นหลักความจริงเกี่ยวกับคริสตจักร ข้าพเจ้าก็ประทับใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับคริสตจักรในฐานะที่เป็นพระกายของพระคริสต์ เพราะว่าเราทั้งหลายเนี่ย ก็คือเป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ ก็คือความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่ง ไม่ว่าเราจะไม่ว่าเรากับวิสุทธิชนหรือว่าเรากับพระคริสต์คริสตจักรในฐานะที่เป็นเราเรารู้ว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องก็มันก็ก็ไม่ไม่มีความสัมความสัมพันธ์ก็ยังไม่ลึกซึ้งเท่ากับความสัมพันธ์ระหว่าง อวัยวะทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นพระกายของพระคริสต์ แล้วก็พระกายของพระคริสต์เนี่ยก็คือมีเพียงหนึ่งเดียวดังนั้นชื่อคริสตจักรเนี่ยก็คือไม่มีชื่อเรียกที่พิเศษ ตามพระคัมภีร์เนี่ยก็ทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือเรียกชื่อตามท้องถิ่น อย่างเช่นคริสตจักรที่อยู่ในเมือง กรุงเยรูซาเล็มในกิจการบทที่แปดข้อหนึ่งหรือว่าคริสตจักรที่อยู่ในเมืองอันติโอเกีย ในกิจการบทที่สิบสามข้อหนึ่ง อาเมนโดยการเปิดเผยเช่นนี้ก็ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจถึงคำว่าคริสตจักรมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคริสตจักรที่มีชื่อเรียกที่พิเศษเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับหลักความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ พระองค์เนี่ยก็คือให้ข้าพเจ้าอยู่ในคริสตจักรที่ถูกต้องเพราะว่าคริสตจักรที่ข้าพเจ้าอยู่ไม่ได้มีชื่อเรียกที่พิเศษ แต่เป็นชื่อเรียกตามท้องถิ่น อาเมนขอบคุณพระเจ้าและพระองค์ก็ยังได้ให้ข้าพเจ้าประสบการณ์ด้วย เพราะว่าตอนที่ข้าพเจ้าไปที่ไต้หวันเนี่ย ข้าพเจ้าก็ไป หาพี่น้อง แล้วพี่น้องของเราเนี่ยก็คือ ก็มองเห็นหลักความจริงเดียวกันนี้คริสตจักรของเขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อเรียกที่พิเศษก็คือตั้งชื่อเรียกตามชื่อเมืองนั้นๆและโดยการที่เรามองเห็นหลักความจริงเช่นนี้ การผสมผสานระหว่างเรากับพี่น้องเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในความเป็นหนึ่งคำพูดของเราก็เป็นคำพูดเดียวกันเรามองเห็นสิ่งเดียวกัน หลักธรรมก็เป็นหลักธรรมเดียวกันสิ่งที่เราพูด ก็เหมือนกัน ก็ขอบคุณพระเจ้าโดยการเปิดเผยเช่นนี้ข้าพเจ้าจึงมั่นใจว่าข้าพเจ้าเดินอยู่ในหนทางที่ถูกต้องตามพระคำของพระองค์ และก็ข้าพเจ้าก็รู้สึกได้ถึงความเป็นหนึ่ง เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่คนละต่างประเทศ เราก็สามารถประสบการณ์ถึงความเป็นหนึ่งนี้ได้ก็ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์